บทที่ 9 คิดไปรู้ไป บทนี้ขอบอกเล่า กีฬาเก่าแต่นานมา ทั่วโลกส่งผู้กล้า เข้าแข่งขันประชันชัย คำมีคันธคาต แสดงอำนาจกักเสียงไว้ ฟังอ่านเรื่องอะไร เล่าต่อได้ใจความดี สวัสดีค่ะ เสียงแม่รับโทรศัพท์ ตกลงค่ะ เชิญเลยค่ะ เมื่อวางหูโทรศัพท์ เสียงแม่เรียกหาผมทันที แม่น คุณแม่ของป๊อกโทรมา บอกว่าป๊อกจะมาช้าหน่อยนะ เพราะรถเสีย ไม่เป็นไรอยู่แล้ว ป๊อกอยู่ที่ทาวน์เฮาส์ไม่ไกลจากบ้านของผม ผมรอได้เสมอสำหรับป๊อกเพื่อนรัก ป๊อกเป็นเด็กพิเศษที่เรียกว่าออทิสติก ป๊อกไม่ค่อยสบตาคนเวลาพูด ชอบอยู่คนเดียว บางครั้งก็หัวเราะโดยไม่มีสาเหตุ เราต้องพูดประโยคสั้นๆ ถ้าพูดยาวเขาจะไม่เข้าใจ ป๊อกเล่นเปียโนได้เก่ง มีความจำเป็นเลิศ พวกเพื่อนๆรักป๊อกกันทั้งนั้น เพราะเขาไม่เคยแกล้งใคร เสียงรถมอเตอร์ไซค์มาจอดหน้าบ้าน ผมวิ่งไปรับจดหมายจากบุรุษไปรษณีย์ ยังไม่ทันกลับเข้าบ้าน รถแท็กซี่มิเตอร์คันหนึ่งแล่นมาจอดข้างๆผม คุณแม่ป๊อกมาส่งป๊อก เพราะรถยังซ่อมไม่เสร็จ ผมนัดป๊อกให้มาทำรายงานเรื่องกีฬาโอลิมปิก เราต้องค้นข้อมูลจากอินเทอร์เน็ต ป๊อกเข้าเว็บไซต์ต่างๆได้เก่งมาก พิมพ์คล่อง คุณแม่ของป๊อกยังสอนให้ส่งอีเมลไปคุยกับพี่สาวที่สหรัฐอเมริกาด้วย แม่เตรียมแซนด์วิชและน้ำให้พวกเรารับประทาน แม่บอกว่าท้องอิ่มแล้วสมองจะได้แจ่มใส ทำงานคล่อง ตอนนี้เราพร้อมที่จะทำงานด้วยคอมพิวเตอร์ ป๊อกนั่งอยู่ที่หน้าคอมพิวเตอร์ เข้าเว็บไซต์และคีย์ข้อมูล ประวัติโอลิมปิก ตามที่ผมบอก รอเพียงชั่วครู่ ข้อความยาวเหยียดปรากฏที่หน้าจอ ถ้าจะอ่านจากหน้าจอ แสงสว่างจ้าเกินไป คงจะทำให้ปวดตา พริ้นท์เลยป๊อก จะได้อ่านสะดวก ผมบอกป๊อก แล้วเราทั้งสองคนก็นอนกลิ้งที่พื้น อ่านข้อมูลที่ค้นมาได้รอบตัวมีหนังสือพิมพ์หลายฉบับ ซึ่งมีทั้งภาพข่าวและข่าวการแข่งขันกีฬา ผมและป๊อกเพิ่งจะรู้ว่าการแข่งขันกีฬาโอลิมปิกนี้ได้จัดให้มีขึ้นเมื่อ 1,000 ปีก่อนคริสต์ศักราช บนยอดเขาโอลิมปัส แคว้นอีลิส ประเทศกรีซ นักกีฬาต้องเป็นผู้ชายและต้องเปลือยกายเข้าแข่งขัน เพื่อประกวดความสมส่วนของร่างกายด้วย กีฬานี้ให้เข้าชมได้เฉพาะผู้ชายเท่านั้น ต่อมาอีก 300 ปี การแข่งขันกีฬาได้ย้ายลงมาจัดที่เชิงเขาโอลิมปัส คราวนี้ผู้แข่งขันสวมกางเกง จึงเปิดโอกาสให้ผู้หญิงเข้าชมได้ แต่ไม่อนุญาตให้เข้าแข่งขัน กีฬาที่ถือว่าเป็นการแข่งขันประเภทกรีฑา ครั้งแรกคือ การวิ่ง กระโดด มวยปล้ำ พุ่งแหลน และขว้างจักร ผู้เข้าแข่งขันจะต้องเล่นทั้ง 5 ประเภท รางวัลที่ผู้ชนะได้รับคือ มงกุฎที่ทำด้วยช่อใบมะกอก และได้รับเกียรติให้เดินทางท่องเที่ยวไปทุกรัฐ การแข่งขันจะจัดเป็นประจำทุก 4 ปี การแข่งขันดำเนินมาเป็นเวลา 1,200 ปี แล้วยุติไปนาน มารื้อฟื้นใหม่ในคริสต์ศักราช 1896 พุทธศักราช 2439 นอกจากนั้นทางคณะกรรมการโอลิมปิกยังได้จัดให้มีการแข่งขันกีฬาโอลิมปิกสำหรับคนพิการที่เรียกว่า พาราลิมปิกเกม ในคริสต์ศักราช 1960 พุทธศักราช 2503 เป็นต้นมา ซึ่งนักกีฬาไทยสามารถพิชิตเหรียญทอง เหรียญเงิน และเหรียญทองแดงมาครอบครองได้เช่นกัน เราช่วยกันสรุปเรื่องราวจนเสร็จ ป๊อกมีหน้าที่ที่จะต้องพิมพ์รายงานแล้วพริ้นท์อีกครั้ง เพื่อติดภาพจากหนังสือพิมพ์แล้วทำรูปเล่ม แม่น ขอแฮนดี้ไดรฟ์เซฟข้อมูล ป๊อกพูดสั้นแต่ได้ใจความ ดีที่ป๊อกเตือน เผื่อมีการแก้ไขจะได้ไปทำต่อที่โรงเรียน เอ้า หนุ่มๆ หยุดได้แล้ว มากินอาหารก่อน เที่ยงแล้ว เสียงแม่ดังมาจากในครัว ของอย่างนี้ช้าไม่ได้ ผมกับป๊อกรีบกระโดดไปทันที เมนูวันนี้สุดยอด เป็นของโปรดของเราทั้งสองคน มีสลัดมักกะโรนีผัดใส่แครอท แต่ป๊อกต้องขอเหยาะซีอิ๊วนิดหน่อย ส่วนของหวานมีให้เลือกมากมาย แล้วแต่ใครจะชอบอะไร เฉาก๊วย คุกกี้ เค้กช็อกโกแลต ไอศกรีมเยลลี่ เราทั้งสองคนเอามือลูบท้องอย่างมีความสุข เสียงแม่พูดว่า เดี๋ยวแม่จะไปจ่ายตลาด มีใครอยากกินอะไรอีกไหม แม่คงถามไปอย่างนั้น ไม่คิดว่าจะได้คำตอบ แต่ผิดคาด เย็นตาโฟเต้าห้วยครับ เสียงผม พิซซ่า เฟรนช์ฟรายครับ เสียงป๊อก เอิ๊ก เสียงแม่ลมขึ้น เมื่อแม่ออกไปแล้ว ผมและป๊อกมองหน้ากันและหัวเราะ ผมบอกป๊อกว่า วันนี้ฝรั่งมาเองนะ ป๊อกทำหน้างง ผมจึงพูดต่อไปว่า ก็เราพูดภาษาต่างประเทศตั้งมากมายไงล่ะ ไทยคำฝรั่งคำไงล่ะ ป๊อกพยักหน้าหงึกๆ ผมก็ไม่ทราบว่าป๊อกเข้าใจหรือเปล่า เพื่อนๆล่ะครับ เข้าใจที่ผมพูดไหมครับ อ่านเสริม พาราลิมปิกเกม กีฬาเป็นกิจกรรมอย่างหนึ่งที่ช่วยส่งเสริมสุขภาพและพัฒนาสมรรถนะภาพทางร่างกาย อารมณ์ จิตใจ และสังคม รวมทั้งช่วยพัฒนาคุณธรรมจริยธรรม ทำให้เป็นคนมีระเบียบวินัย รักความสามัคคี มีความรับผิดชอบ มีน้ำใจ รู้แพ้ รู้ชนะ รู้อภัย และรู้จักใช้เวลาว่างให้เกิดประโยชน์ ปัจจุบันคนส่วนใหญ่เล็งเห็นความสำคัญของคนพิการมากขึ้น ทำให้มีการแข่งขันกีฬาของคนพิการในระดับนานาชาติคือ พาราลิมปิกเกม ที่จัดเป็นประจำทุก 4 ปี หลังจากเสร็จสิ้นการแข่งขันกีฬาโอลิมปิก พาราลิมปิกเกม จัดเป็นครั้งแรกที่กรุงโรม เมืองหลวงของประเทศอิตาลี เมื่อคริสต์ศักราช 1960 พุทธศักราช 2503 มีกีฬาบังคับที่แข่งขันจนถึงปัจจุบัน 6 ชนิด คือ ยิงธนู กรีฑา ว่ายน้ำ ฟันดาบ บาสเกตบอล เทเบิลเทนนิส ประเทศไทยได้ส่งนักกีฬาคนพิการเข้าร่วมแข่งขันพาราลิมปิกเกมครั้งแรกในการแข่งขันครั้งที่ 7 แต่ไม่ได้รับเหรียญ นักกีฬาคนพิการของไทยได้รับเหรียญเงินครั้งแรกจากการแข่งขันครั้งที่ 9 ที่กรุงโซล ประเทศเกาหลีใต้ และได้รับเหรียญทองจากการแข่งขันครั้งที่ 11 ที่ซิดนีย์ ประเทศออสเตรเลีย การแข่งขันครั้งที่ 12 เมื่อคริสต์ศักราช 2004 พุทธศักราช 2547 ได้จัดขึ้นที่ประเทศกรีซ สถานที่อันเป็นจุดเริ่มต้นของการแข่งขันกีฬาโอลิมปิก ได้มีการขยายการแข่งขันกีฬาเป็น 21 ชนิด ไทยได้ส่งนักกีฬาเข้าร่วมการแข่งขัน 9 ชนิด และประสบความสำเร็จได้รับเหรียญทอง 9 เหรียญ เหรียญเงิน 3 เหรียญ และเหรียญทองแดง 3 เหรียญ รวม 15 เหรียญ ทุกคนคงจะให้กำลังใจแก่นักกีฬาคนพิการของไทย ให้ประสบความสำเร็จในการแข่งขันกีฬาระดับนานาชาติครั้งต่อๆไป